สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมานำเสนอนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับเป็น ลำโพง รถยนต์นะครับ ฟังในบ้านชุด10 นิ้วนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็ เสร็จแล้วครับก็จะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ไม่เกิน 1-2 วันนี้นะครับ เดี๋ยว จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็ราคา 8,500 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็จะมีพัดลม ระบายความร้อนนะครับ1ตัวนะครับ ก็จะมี ปลั๊กไฟนะครับ มาดูในส่วนด้านในบ้างครับ ในส่วนด้านในนะครับ ก็จะมีสวิตชิ่งนะครับ12 โวลต์ 30 แอมป์1ตัวนะครับ พัดลมดูดอากาศ แล้วก็จะมี power นะครับ power amp class AB 4 channel 1ตัวนะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีปี7แบนนะครับ1ตัวครับ ตามด้วยปีคาราโอเกะ1ตัวครับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ1ตัว ตัวนี้ก็สามารถ รองรับฟังก์ชัน USB นะครับ สัญญาณ FM นะครับ Memory Card แล้วก็เป็นสัญญาณ AUX นะครับ เสียบเข้าช่องนี้นะครับ AUX ครับ ก็จะเป็นบลูทูธนะครับ ก็จะมีวัดโวลต์1ตัว ครับ ดอกลำโพงนะครับก็จะเป็น แหลม4นิ้ว1คู่นะครับ เสียงกลาง6นิ้ว1คู่ครับ แล้วก็ดอกซับเป็นดอก10นิ้วนะครับโครงปั๊มแม่เหล็ก156 1ก้อนนะครับ1ดอกครับ ตู้ก็จะเป็นตู้แบนพาร์ทนะครับอะคริลิกโชว์หน้าดอกครับ ตามนี้เลย ครับ ตู้งานหนังครับ ก็มีไฟ สำหรับงานตู้แล้วก็งานไฟนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ จะเอาสีไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์รีโมท1ตัวครับ แล้วก็สวิตช์ไฟ1ตัวนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ เอาเป็นแนวแดนๆแล้วกันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเปิดเบาๆพอนะครับ นี่เป็น บ้านเช่านะครับก็ เกรงใจบ้านใกล้เรือนเคียงเขานะครับ เอาเบาๆพอนะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดนานเดี๋ยวโดนด่านะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามโดยตรงนะครับ ก็สามารถ โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ นี้เลยนะครับ 0950106877 นะครับ 0950106877 ครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ